วันนี้พี่ปุ๋มเอาดอกกะหล่ำมาทำเป็นเมนูทานเล่นนะคะ ซึ่งก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้ผงปาปริก้าผสมกับผงกระเทียม เกลือพริกไทย หรือใครมีผงอย่างอื่นที่อยากใส่ไปปรุงรสนะคะ ก็ได้เลยตามชอบ แล้วก็เอาดอกกะหล่ำมาแกะเป็นดอกๆแบบนี้นะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำมันมะกอก เสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสลงไปนะคะ คลุกทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วพี่ปุ๋มก็โรยผงพาเมซานชีสลงไปเพิ่มรสชาติอีก แต่ถ้าใครไม่อยากใส่ชีสก็ได้นะคะ แล้วก็เอาไปอบค่ะ อบโดยใช้ไฟ 180 องศาประมาณ 20 นาทีนะคะ ซึ่งดอกกะหล่ำเนี่ยก็เป็นผักที่มีไฟเบอร์สูงนะคะ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย ก็คือเป็นพืชตระกูลเดียวกับบรอกโคลีนั่นแหละ เผื่อใครอยากได้ของทานเล่นที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำก็อันนี้เลยค่ะ พี่ปุ๋มทำให้ทุกคนในบ้านกินนะคะ ก็ชมว่าอร่อยมาก คือมันทานเล่นได้เพลินๆเลยอะพี่ปุ๋มรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าเอาไปผัดทำกับข้าวอีก เรื่องวิตามินเนี่ยไม่อยากพูดถึงเพราะว่ามันโดนความร้อนไปแล้วอาจจะไม่หลงเหลือนะคะ แต่ว่าเรื่องไฟเบอร์เนี่ยยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นกินแล้วอิ่มท้องมากๆ